อยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ตอนนี้มันวุ่นวายอารมณ์มันขุ่นมันวุ่นวายในสมองอารมณ์นักเลงอารมณ์สยองอารมณ์จองของอยากเอาของจริงเว้ย
ยึดสุวรรณภูมิเสียหายสองแสนเก้าหมื่นล้านปรับห้าร้อยยึดทำเนียบปรับห้าร้อย เดี๋ยวจะเอาบ้าง
กูไม่ใช่นักเลงแต่กูไม่เกรงใจใครกูไม่ใหญ่แต่กูรู้ใครให้รู้บ้างไม่เคยกลัวตีแต่ชอบมาตีเป็นข้ออ้างชอบตัวชอบอ้างแล้วใครจะทำให้ผมหน้าหาเรื่องแต่เจอตีเลยครับเท่ทำได้อย่างเงี้ยมันกวนตีไปหน่อยไหมกูคนสุภาพไม่เคยที่รังแกใครมีปัญหาอะไรจะข้องใจก็บอกกู
อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ คุณเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีหน้าตาผมขาวตาเขียวปากห้อยคางเหลือง
อยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ตอนนี้มันวุ่นวายอารมณ์มันขุ่นมันวุ่นวายในสมองอารมณ์นักเลงอารมณ์สยองอารมณ์จองของอยากเอาของจริงเว้ย
มันเอาปลาเน่ามาทำปลากระป๋องเหมือนกับรัฐบาลชุดนี้มันเน่ามาก่อนที่จะเป็นรัฐบาล
ผมอยากจะเดินไปนะครับพี่น้องแล้วได้ข่าวว่าเขาปิดไฟบนถนนราชดำเนินผมอยากเดินไปมืดๆเพื่อจะได้เผลอตีนไปสะดุดปากใครเขาเข้าบ้าง
อยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่า
ผู้ชนะเป็นเจ้าผู้แพ้เป็นโจรเขาว่าอย่างนั้น แต่สำหรับคนเสื้อแดงวันนี้ชนะก็โจรแพ้ก็โจรเสมอก็โจรไม่แข่งก็โจรไม่ทำอะไรก็โจร แล้วคุณจะให้ผมอยู่ตรงไหนในประเทศนี้
อยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่า
คุณมาเป็นนายกรัฐมนตรีโดยสารพัดอำนาจในบ้านเมืองนี้ เบี้ยวกติกามาช่วยคุณ
อยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ตอนนี้มันวุ่นวายอารมณ์มันขุ่นมันวุ่นวายในสมองอารมณ์นักเลงอารมณ์สยองอารมณ์จองของอยากเอาของจริงเว้ยอยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่า
ผมอยากเดินไปมืดๆเพื่อจะได้เผลอตีนไปสะดุด
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอยากมีเรื่องให้คิดกับดิฉันกุลพิพิธวงแสงจันทร์ พบกันเป็นประจำทุกเสาร์และอาทิตย์ สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกานะคะ เราก็ไม่ได้พบกันหลายสัปดาห์นะคะ แต่ก็คาดว่าท่านผู้ชมก็จะติดตามความเคลื่อนไหวทางบ้านเมืองของเราผ่านรายการของสถานีเอเชียอัปเดตแห่งนี้นะคะ ผ่านเวทีของพรรคเพื่อไทยที่ลงพื้นที่และล่าสุดก็ผ่านเวทีการถ่ายทอดรำลึก สาม ปีเหตุการณ์สลายการชุมนุมราชประสงค์นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีหลากหลายประเด็นที่คิดว่าน่าจะมาพูดคุยกันทำความจริงให้ปรากฏเพื่อเป็นพลังปกป้องประชาธิปไตยของเรานะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ บุคคลที่ท่านผู้ชมคิดถึงนะคะ นั่งอยู่ตรงนี้ต้อนรับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อสวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอคุณณัฐวุฒิหลายสัปดาห์แต่ติดตามทางจอทีวีตลอดเลยนะคะ ก็เลยคิดว่าวันนี้อยากจะชวนคุยเหตุการณ์ควันหลง สิบเก้า พฤษภาดีกว่า เพราะว่าจริงๆเราเป็นเหตุการณ์ที่ประชาชนผู้รักประชาธิปไตยเนี่ยไม่มีวันจะลืมหรอกว่าเรามาเรียกร้องประชาธิปไตยแต่กลับถูกกระสุนจริง ถูกจับกุมคุมขัง ทุกวันนี้ยังถูกเหยียบย่ำอยู่เลย มีคนถามว่าทำไมยังต้องมาอีก รถติดปิดห้าง นักท่องเที่ยวเดือดร้อน คนเสื้อแดงยังจะมาทำไม ทำไมเรายังต้องมากันอีกคะ
ก็เป็นเหมือนที่ผม พูดปราศัยบนเวทีในคืนนั้นนะครับ ขึ้นเวทีก็ประมาณเกือบเกือบตีหนึ่งครึ่ง
ค่ะ อืม
ว่า ตราบใดที่บ้านเมืองนี้ยังไม่เป็นประชาธิปไตยตราบใดที่คนเจ็บคนตายยังไม่ได้รับความยุติธรรม ตราบใดที่การกดขี่ข่มเหงทางการเมืองในประเทศนี้ยังคงดำรงอยู่
ค่ะ
คนเสื้อแดงก็จะยังสู้ต่อไป
อืม
ภารกิจของเราเนี่ยมันไม่ใช่ ออกมาต่อสู้เพื่อแข่งเลือกตั้งกับพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ
เพราะพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไม่ต้องมีขบวนการคนเสื้อแดงเนี่ย ก็แพ้จนเป็นนิสัยอยู่แล้ว ก็คือแพ้พลเอกชวลิตแพ้
อืม
นายกทักษิณ ก็ปีสี่สี่ปีสี่แปดปีห้าศูนย์น่ะ
ค่ะ
ที่แพ้ไทยรักไทยกับพลังประชาชนก็ยังไม่มีคนเสื้อแดง ด้วยซ้ำไป
ใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะอธิบายว่าคนเสื้อแดงออกมาเคลื่อนไหวต่อสู้
อืม
จนพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลแล้วทำไมยังไม่หยุด
อืม
ไม่เกี่ยวกันนะฮะ มันไม่ใช่ภารกิจ ที่เป็นอุดมการณ์
อืม
ที่เป็นข้อผูกยึดของคนเสื้อแดง
ค่ะ
การสนับสนุนพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็เป็นเพราะพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคการเมืองที่มีจุดยืนอยู่กับฝ่ายประชาธิปไตยชัดเจน
อืม
ถ้าพรรคเพื่อไทยยืนอยู่พรรคเดียวเนี่ยความชัดเจนอาจจะไม่เท่าตอนนี้เพราะมีพรรคประชาธิปัตย์ไปยืนอยู่อีกข้างหนึ่งคือยืนอยู่กับเผด็จการ
ใช่ อืม
มันยิ่งชัดเข้าไปใหญ่
ค่ะ
คนเสื้อแดงก็เลยมาสนับสนุนพรรคเพื่อไทย
อืม
แล้วสมาชิกจำนวนไม่น้อยของพรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็อยู่ในขบวนการของคนเสื้อแดง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็เกิดความผูกพันเกิดการหลอมรวมสำนึกทางการเมืองเข้าด้วยกันได้
ค่ะ
ก็ไปกันแบบนี้แต่ไม่ได้หมายความว่า
อืม
เพื่อไทยเป็นรัฐบาลและเสื้อแดงต้องหยุดเคลื่อนไหวเนี่ยอันนั้นคนละเรื่อง
อืม ใช่
นะครับแล้วพรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ย สุเทพเทือกสุบรรณก็ เคยพูดด้วยซ้ำไปนะฮะหลังจากแพ้เลือกตั้งสามกรกฎาคมห้าสี่ใหม่ๆว่าเขาไม่ได้แพ้พรรคเพื่อไทย
อืม
เขาแพ้ขบวนการจัดตั้งของคนเสื้อแดง
ค่ะ
คนก็มาวิเคราะห์ว่าทำไมคุณสุเทพเทือกสุบรรณพูดอย่างนั้น ผมก็เรียนว่าคุณสุเทพเทือกสุบรรณพูดความจริงนะครับ
อืม
คือเขาแพ้ประชาชน
ใช่
ไม่สามารถที่จะใช้อำนาจนอกระบบอำนาจนอกกติกาอำนาจรัฐอำนาจเงินที่ตัวเองมีอยู่หลังจากเป็นรัฐบาลมาสองปีแปดเดือนเนี่ย เอาชนะพลังบริสุทธิ์ของประชาชนไปได้
อืม
แต่เหตุที่เขาต้องอธิบายว่าแพ้คนเสื้อแดงให้ชัดเนี่ย เข้าใจว่าต้องการเปลี่ยนบรรยากาศ
อืม
เพราะว่าเลือกตั้งทุกครั้งที่ผ่านมายี่สิบกว่าปีเนี่ยเขาแพ้พรรคการเมืองมาตลอดก็คงเบื่อ
อืม
ก็เลยอธิบายว่าแพ้คนเสื้อแดงบ้างดีกว่า
อืม
จะได้แปลกๆดี ความรู้สึกแปลกใหม่
ค่ะ
เอาว่าการชุมนุมเพื่อรำลึก
อืม
เหตุการณ์ที่มีการสูญเสียทางการเมืองของประชาชนเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในประเทศไทยนะครับ ในทุกๆประเทศที่เขามีการต่อสู้ทางการเมืองที่เขามีความสูญเสียเนี่ย เขาก็มีการจัดกิจกรรมรำลึกของเขาอยู่เป็นปกติเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ขบวนการคนเสื้อแดงเวลารำลึกทีแล้วมากันเป็นจำนวนมากแล้วได้รับความสนใจสูงก็เพราะสถานการณ์การต่อสู้เนี่ยมันยังไม่ยุติ
ใช่
ขณะนี้เองเนี่ย มันก็ยังอยู่ในสถานการณ์เดิม
ค่ะ
คือสถานการณ์ต่อสู้หักล้างกันทางการเมืองระหว่างสองฝ่ายคือเสรีนิยมกับอนุรักษ์นิยมในประเทศไทย
อืม
เมื่อสถานการณ์ต่อสู้ยังไม่จบเนี่ยผู้คนที่เขาออกมาก็ล้นหลามเป็นธรรมดา แล้วต้องยอมรับว่าปีนี้เนี่ยนะฮะถ้าเทียบกับปีก่อนเนี่ยโอ้โหปีนี้คึกคักมาก
อืม ใช่ใช่
อลังการ
ค่ะ
ผมติดตามข้อมูลตั้งแต่ช่วงสายๆนะครับยังมาไม่ถึงเวทีแต่ว่าพรรคพวกก็บอกว่าโอ้โหผู้คนเนืองนั่น
อืม
แล้วก็มาอยู่กันทุกทิศทุกทางสี่มุมเมืองของราชประสงค์
ค่ะ
แล้วก็มีเวทีเล็กเวทีน้อยเวทีย่อยเอาก็ว่ากันไปสุดแท้แต่ว่าใครผ่านตรงไหนก็รับฟังก็ให้กำลังใจสนทนากัน
ค่ะ
แล้วเวทีใหญ่เขาก็มีการบรรเลงดนตรีมีการเปิดโอกาสให้แกนนำ ในต่างจังหวัด
อืม
ได้มีพื้นที่มาแสดงออกบนเวทีด้วย คือแน่นอนนะครับว่าเวทีของการชุมนุมเนี่ยมันก็จะต้องมีการพูดจาปราศัยมันก็จะต้องมีการบอกแนวคิดแนวทางของขบวนใหญ่
ค่ะ
ว่าจะไปกันแบบไหน
อืม
แต่โอกาสพิเศษเช่นการรำลึกทั้งทีเนี่ย ก็มีความจำเป็นจะต้องให้พี่น้องที่กอดคอร่วมเป็นร่วมตายกันมาจากทั่วประเทศทุกภาคเนี่ย ได้ขึ้นมาแสดงออกด้วย
อืม
เวลามันอาจจะยืดไปหน่อย อผมหรือว่าพรรคพวกแกนนำท่านอื่นๆอาจจะได้ขึ้นเวทีดึกไปหน่อย <laughs> เอาก็ไม่เป็นไรละปีต่อๆไปก็อาจจะต้องมีการขยับปรับเวลาให้มันลงตัวได้มากขึ้นแต่ว่าโดยหลักการเนี่ยผมก็เห็นว่าการเปิดโอกาสให้พี่น้องจากต่างจังหวัดได้แสดงออกเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่ออกมาแล้วก็ดูดีเพราะว่าเวลาต่อสู้กันเนี่ยทุกคนมีส่วนร่วมด้วยกันหมดนะฮะแล้วลงทุนเท่ากันคือหนึ่งชีวิต
อืม ใช่
เหมือนเหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็นคนปราศัยอยู่บนเวทีคนทำงานเบื้องหลังหรือคนนั่งชุมนุมอยู่ข้างหน้า
ค่ะ
ก็ตาม เป็น ปรากฏการณ์ที่ผมคิดว่าฝ่ายตรงข้าม ต้องเอาไปขบคิด ต้องเอาไปวิเคราะห์วิจัยกันใหญ่โตแล้วครับ
ค่ะ
เพราะทันทีที่สถานการณ์ มันส่งสัญญาณสู้รบเนี่ย
อืม
คนเสื้อแดงก็จะ เดินออกมาแล้วแสดงพลังมหาศาล
อืม
ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ย ก็มีคนพยายามสร้างข่าวว่าเสื้อแดงแตกแล้วเสื้อแดงอ่อนแอแล้วเสื้อแดงเกิดความขัดแย้ง ไม่สามารถจะเชื่อมประสานกันได้
อืม
คนนี้ไม่อยู่คนนั้นไม่มาจะมีปัญหาบ้างไหม สุดท้ายประชาชนก็พิสูจน์
อืม ค่ะ
แล้วผมยืนยันไม่รู้เป็นกี่ครั้งต่อที่เท่าไหร่แล้วนะกี่เท่าไหร่ครั้งแล้วเนี่ย ว่า ขบวนการคนเสื้อแดงเนี่ย ประชาชนได้พัฒนาการตัวเองทางการเมือง มาจนสามารถแยกแยะได้ชัดเจน
ค่ะ
ว่าอันไหนเรื่องส่วนตัว
อืม
อันไหนเป็นเรื่องของขบวนการต่อสู้ อันไหนเรื่องเล็กน้อยหยุมหยิมอันไหนเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญที่ต้องใส่ใจ
อืม
คนเสื้อแดงถ้าเป็นแดงแท้ที่ผ่านการต่อสู้มายาวนาน ห้าหก ปีเนี่ย ไม่มีใครมางี่เง่า
อืม
เอาความขัดแย้งนิดๆหน่อยๆเนี่ย มาทำลายความแข็งแรงของขบวนนะครับ
ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นคนเสื้อแดงเหมือนกัน จะบอกว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ไปที่ราชประสงค์ตั้งแต่บ่ายสองนะ ก็เห็นว่าคนเยอะมากเลยอะ เราก็กลับตอนห้าทุ่มคนก็ยังเยอะอยู่ การที่คนออกมาเยอะกว่าทุกปี ทั้งๆที่ผ่านมาสามปีแล้ว มันเป็นการส่งสัญญาณอะไรคะคุณณัฐวุฒิ
ก็สถานการณ์ไงครับอย่างที่เรียนว่ารัฐบาลอยู่มาเกือบสองปี
อืม
ทำนโยบายต่างๆก็ทำได้ แต่หลายนโยบายกว่าจะทำได้ก็เลือดตาแทบกระเด็นนะฮะมีการไปยื่นร้ององค์กรอิสระมีการขัดขวางต่างๆอ้าวแต่นั่นก็ถือว่ามิติทางบริหารเนี่ยค่อนข้างจะเดินหน้าได้ชัด
อืม ค่ะ
แต่ในมิติทางการเมืองรัฐบาลก็ก้าวอย่างระมัดระวังมาโดยตลอดมันก็เลยทำให้ สถานการณ์ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย
อืม
พอทำท่าจะขยับเดินหน้า เห็นสัญญาณไม่ค่อยดีรัฐบาลก็ถอยกลับมา
ค่ะ
ทำท่าจะขยับเดินหน้าเห็นสัญญาณไม่เข้าท่าก็ถอยออกไปอีก เป็นมาอย่างนี้ตลอดปีกว่าๆ
อืม
แต่ระยะหลังมาเนี่ยนะครับเมื่อรัฐบาล ตัดสินใจชัดเจนที่จะเดินหน้า ในประเด็นทางการเมืองซึ่งเป็นปัญหาสำคัญที่สุดปัญหาหนึ่งของประเทศ
ค่ะ
เวลานี้ คลื่นลมทางการเมืองมันก็เลยเกิดขึ้น
อืม
แต่ไม่ทำก็ไม่ได้ครับ
ค่ะ
แล้วถ้าหากรัฐบาลชุดนี้ละเลยที่จะแก้ปัญหาทางการเมืองเนี่ย ก็เท่ากับว่ารัฐบาลชุดนี้ทอดทิ้งสิ่งที่ได้เคยร่วมกันต่อสู้มากับประชาชน
อืม
จึงมีการเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญ จึงมีการเดินหน้าเรื่องร่างพรบนิรโทษกรรม
ค่ะ
จึงมีปาฐกถาของนายกยิ่งลักษณ์ที่มองโกเลีย
อืม
แล้วก็หลังจากนายกยิ่งลักษณ์ปาฐกถาเนี่ยเท่ากับเป็นการส่งสัญญาณชัดเจน ว่า รัฐบาล มีความแน่วแน่
ค่ะ
ที่จะเดินหน้าเพื่อแก้ไขปัญหาทางการเมืองทำประเทศให้เป็นประชาธิปไตย
อืม
เป็นการออกไปบอกกับชาวโลก ว่าบ้านฉันมีปัญหามาแบบนี้
อืม
และฉันจะทุ่มเทเต็มที่เพื่อแก้ไข
ค่ะ
แล้วพอนายกยิ่งลักษณ์เดินอย่างนี้ก็ทุกอย่างก็ชัดเจนหมดนะฮะ
อืม